ระวัง SMS ปลอม แนบลิงก์หลอกให้ลงทะเบียนเงินดิจิตอล wallet 10,000 บาท สวัสดีครับเพื่อนสมาชิก Cyber Channel และแฟนเพจทุกท่าน รวมถึงท่านผู้ชมที่เข้ามาชมใหม่ด้วยนะครับสำหรับวันนี้นะครับทาง Cyber Channel นะครับขอเตือนภัยเพื่อนๆทุกคนนะครับและลุงป้าน้าอาทุกท่านนะครับที่กำลังรอคอยเงินดิจิตอล wallet 10,000 บาทอยู่นะครับตอนนี้นะครับมี SMS ปลอมแนบลิงก์ให้ลงทะเบียนเงินดิจิตอล wallet 10,000 บาทแล้วนะครับออกระบาดหนักด้วยนะครับขอย้ำอีกทีหนึ่งนะครับว่ารัฐบาลไม่มีนโยบายส่ง SMS แนบลิงก์ให้เราลงทะเบียนเงินดิจิตอล wallet 10,000 บาทนะครับเพราะตอนนี้นะครับรัฐบาลยังไม่ประกาศให้ลงทะเบียนเงินดิจิตอล wallet 10,000 บาทเลยนะครับดังนั้นเพื่อนๆอย่าหลงเชื่อนะครับถ้าเราได้รับ SMS ในลักษณะแบบนี้นะครับอย่ากดลิงก์เข้าไปเด็ดขาดนะครับเราอาจจะโดนแฮ็กข้อมูลโทรศัพท์มือถือหรือดูดเงินในบัญชีของเราก็เป็นได้นะครับให้เราสังเกตดูนะครับ SMS แนบลิงก์นะครับมันก็จะลงท้ายด้วย .cc นะครับถ้าเจอ SMS ลักษณะแบบนี้นะครับโดนหลอกแน่นอนนะครับอย่ากดเข้าไปเด็ดขาดนะครับด้วยความหวังดีจากช่อง Cyber Channel ของเรานะครับไม่อยากให้เพื่อนๆหรือว่าลุงป้าน้าอาทุกท่านนะครับตกเป็นเหยื่อมิจฉาชีพนะครับทาง Cyber Channel นะครับก็เลยทำคลิปออกมาเตือนภัยกันอยู่เรื่อยๆนะครับเพื่อเป็นกระบอกเสียงให้กับเพื่อนๆทุกคนนะครับแล้วก็ลุงป้าน้าอาทุกท่านนะครับสวัสดีครับ